เช้าวันนี้เราเดินทางออกจากโรงแรมที่พักของเราเพื่อเดินทางสู่น้ำตกวิกตอเรียครับ น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งถือเป็นสมบัติร่วมกันของทั้งสองประเทศ คือประเทศซิมบับเว และประเทศแซมเบีย สามารถเข้าถึงได้จากทั้งสองฝั่งประเทศเลยครับ แต่ละฝั่งก็มีความน่าสนใจแตกต่างกันไป สำหรับวันนี้เราจะเริ่มต้นจากฝั่งซิมบับเวก่อนครับ จากทางเข้าน้ำตก เราจะเห็นรูปจำลองของดอกเตอร์เดวิดลิฟวิงสโตนหมอสอนศาสนาและนักบุกเบิกชาวสกอต ชาวยุโรปคนแรกที่ค้นพบน้ำตกแห่งนี้ครับ ดอกเตอร์ลิฟวิงสโตนค้นพบน้ำตกสายนี้ในระหว่างปีที่ สิบหก ที่เขาอยู่ในทวีปแอฟริกา เวลานั้นเขามีความสงสัยว่าแม่น้ำแซมเบซีที่ยิ่งใหญ่นี้มีจุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหน เขาจึงตัดสินใจร่องแม่น้ำแซมเบซีเพื่อหาคำตอบนั้น และก็ได้พบน้ำตกแห่งนี้
ด้านหลังของผมคือน้ำตกวิกตอเรีย ซึ่งถือว่าเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่หน้ากว้างของน้ำตกที่ยาวที่สุดในโลก แล้วก็เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่ง สวยขนาดที่ว่าดรเดวิดลิวิงสตันซึ่งเป็นหมอสอนศาสนาชาวสกอตแลนด์เดินทางเข้ามาที่นี่ มาเจอครั้งแรกมีการบันทึกในหนังสือที่ชื่อว่า Missionary Travel and Research in Africa เขียนเอาไว้ว่าเป็นน้ำตกที่ข้าพเจ้าเห็นแล้ว มหัศจรรย์ที่สุดแห่งหนึ่งในชีวิตของข้าพเจ้า แล้วก็ดรลิวิงสตันเป็นคนตั้งชื่อน้ำตกใหม่ว่า Victoria Falls ซึ่งตั้งให้เป็นเกียรติแก่พระราชินีวิกตอเรียแห่งอังกฤษ จริงๆแล้วน้ำตกแห่งนี้ คนท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ที่นี่ ได้เรียกตามชื่อภาษาของเขาว่าโมซิโอทุนยาซึ่งแปลว่าเสียงกัมปนาทอันกึกก้องของหมอกควันครับ
แล้วเราก็ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของน้ำตกวิกตอเรีย ที่ทำให้ผมและทีมงานตะลึงกันทั่วหน้าไปกับความยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามของมัน พอได้สัมผัสของจริงต่อหน้าแล้ว ก็เข้าใจความรู้สึกของดอกเตอร์ลิฟวิงสโตนเลยครับ ว่าทำไมถึงบอกว่า ข้าพเจ้าผจญภัยมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำแต่น้ำตกสายนี้แหละ คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด น้ำตกวิกตอเรียมีความสูงราว หนึ่งร้อยแปด เมตร ความกว้างราว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร เกิดจากส่วนหนึ่งของแม่น้ำแซมเบซีที่ไหลผ่านประเทศแซมเบียและซิมบับเว ไหลลงบริเวณหน้าผาที่เกิดจากรอยแยกของแผ่นดิน อันเนื่องมาจากอิทธิพลของภูเขาไฟระเบิด และการแตกตัวของมหาทวีปกอนวานาเมื่อราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน จากที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่า ชื่อเดิมของน้ำตกสายนี้ก็คือโมซิโอทุนยา หรือควันที่ส่งเสียงกัมปนาท สาเหตุที่ชาวพื้นเมืองตั้งชื่อเช่นนี้ ก็มาจากเสียงของน้ำตกที่เชี่ยวกรากนี่แหละครับ ปริมาณน้ำมหาศาลไหลตกกระทบพื้นหินบาซอลต์เบื้องล่าง จนกลายเป็นเสียงกึกก้องคล้ายเสียงร้องคำราม หรือเสียงฟ้าผ่านั่นเอง และความแรงของน้ำที่ตกลงมา ยังทำให้เกิดละอองพวยพุ่งสูงขึ้นไปกว่า ห้าร้อย เมตร จนดูเหมือนควันสีขาวที่พวยพุ่งออกมา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชาวพื้นเมืองในอดีตที่เห็นน้ำตกนี้ และคิดว่าเป็นการกระทำของเทพเจ้าที่น่าเกรงขาม และเกิดความหวาดกลัวจนไม่กล้าเข้าใกล้น้ำตกแห่งนี้ ดูจากภาพแล้วไม่น่าแปลกใจหรอกครับว่าทำไมคนท้องถิ่นสมัยก่อนถึงเชื่อเช่นนั้น เพราะละอองน้ำตกที่พวยพุ่งกระหน่ำใส่ร่างจนเหมือนเทพเจ้าบันดาลให้ฝนตกห่าใหญ่ตลอดเวลา งานนี้ขนาดมีร่มและเสื้อกันฝนก็ยังเอาแทบไม่อยู่ ต้องเปียกปอนกันทั่วหน้ากันหมดเลยครับ ปัจจุบันน้ำตกวิกตอเรียถือเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่โดดเด่นอันดับต้นๆของซิมบับเวและประเทศแซมเบีย ปริมาณของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ตระการตาของน้ำตกนี้มีมากกว่า สามแสน คนต่อปีเลยทีเดียว Companion เพื่อนร่วมทางชุดเปิดโลกแอฟริกาสัปดาห์นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ แต่เรื่องของน้ำตกวิกตอเรียยังไม่จบแค่นี้นะครับ โอกาสต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับน้ำตกวิกตอเรียฝั่งแซมเบียที่มีความสวยงามน่าสนใจไม่แพ้กันครับ แล้วมาร่วมเดินทางเปิดโลกเปิดมุมมองในทวีปแอฟริกากับเราต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับ